สวัสดีครับคุณเนตดาวครับ
เดี๋ยวเชิญคุณเนตดาวแนะนำตัวนิดนึงนะครับ
ชื่อดาวนะคะ คือมาจากไทยเอเชียแปซิฟิกบริวเวอรี่นะคะ
วันนี้ตำแหน่งงานที่กำลังมองหาอยู่เป็นตำแหน่งงานด้านไหนครับ
ตำแหน่งจะเป็น Digital Commercial Manager ค่ะ
Digital Commercial Manager นะครับนี่คือชื่อตำแหน่งก็เป็น
ใช่ค่ะ
Level Manager แล้วก็ทำหน้าที่ Digital Commercial
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าสมมติเราใช้ชื่อนี้นะครับเราบอกว่าอาจจะยังไม่ได้เจอสักเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปใส่ชื่ออื่นๆเพิ่มเข้าไปได้นะครับ อย่างเช่นอาจจะเป็นพวก Digital Marketing Manager พวกนี้ได้ไหมครับ Commercial
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
Digital Marketing Manager นะครับ
เป็น role ออนไลน์แล้วก็จะเป็นแบบเหมือนแบบ part ที่มันจะเป็นเหมือนกึ่ง sales digital แล้วก็เป็น marketing digital ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็เป็น Online Marketing Manager ก็ได้ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ระบบก็จะให้คำแนะนำครับเพราะบางทีชื่อตำแหน่งงานอย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นชื่อที่แต่ละองค์กรตั้งไม่เหมือนกันแต่ว่า
อ่า
scope งานหรือหน้าที่งานอาจจะมีลักษณะที่คล้ายกันหรือใกล้เคียงกันเราก็สามารถใช้ได้นะครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
อยากจะแนะนำเพื่อนๆว่าจริงๆในส่วนของชื่อตำแหน่งถ้ามันไม่ได้แบบแปลกแยกออกไปมากจริงแนะนำอาจจะเลือกไปก่อนได้นะครับ เพราะว่าสุดท้ายเดี๋ยวเราจะไปกองที่ keyword เพื่อเป็นตัวตัดอยู่ดีนะ
ได้
ทำให้ตัวตั้งต้นมันเยอะไว้ก่อนก็ได้นะครับหรือเมื่อสักครู่ถ้าเกิดที่คุณดาวบอกว่าอาจจะมี
ได้
role ที่เป็นเรื่องของเซลล์ด้วยนิดนึงใช่ไหมครับเป็นอาจจะเป็น sales and marketing manager พวกนี้ยังพอได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ได้อยู่ค่ะ
แต่เป็นงานออนไลน์เดี๋ยวเราค่อยไปใส่ใน
อืม
keyword ได้นะครับตอนนี้เราเรียกว่ารวบรวมกลุ่มคนไว้แล้วทีนี้คำ keyword ที่ต้องการหรือทักษะอะไรที่เราต้องการเห็นในตัวคนคนนี้บ้างครับ
ทักษะที่อยากได้คือจะเป็นเหมือน digital marketing ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของแบบ part ที่เป็นเราจะเรียกว่าแบบ analyze อะค่ะ เหมือนเป็น Data Analyze อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า Data Analyze นะครับ
ใช่ค่ะ
วิเคราะห์ Data ต่างๆนะครับเดี๋ยวเราใส่
พวก e-commerce พวกนี้ด้วยไหมครับอันนี้อยู่ในข่ายไหมฮะ
ก็อยู่ในข่ายค่ะ แต่ว่าต้องออกตัวก่อนว่าบริษัทเราเนี่ยเป็นแอลกอฮอล์เนาะ ดังนั้นในมุมของ e-commerce เนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัด เพราะว่าเราทำโปรโมทอะไรไม่ได้นะคะ
อ๋อ ครับและมีคุณสมบัติด้านทักษะอื่นๆที่จำเป็นต้องมีในเรื่องของการใช้โปรแกรมอะไรอย่างนี้มีไหมครับ
มีค่ะ ก็จะเป็นพวก Pivot VLOOKUP อะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าก็ Macro อ่าฮะ
ไป
งั้นเราสั่งได้เลย Pivot VLOOKUP Macro
ใช่ค่ะ
เพื่อให้เจอกลุ่มคนที่ใช่มากขึ้นนะครับแต่ไม่
อันนี้เราต้องใช้ภาษาอังกฤษด้วยนะคะ skill ก็คือต้อง
ภาษา ด้วย
good in English ด้วยใช่ค่ะ
ตำแหน่งนี้ต้องทำถึงขนาดการเขียน social content อะไรพวกนี้ด้วยไหมครับ content marketing
จริงๆ ต้องบอกกันว่าตำแหน่งตรงนี้จริงๆ role อ่ะเขาเหมือนแบบเป็นคล้ายๆเหมือน part ที่เป็น trade trade แบบเขาเรียกว่า
ครับ
trade digital อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น marketing ในโซเชียลที่เป็นแบบออนไลน์อย่างเงี้ยเนาะ
โอเคงั้นอาจจะไม่ได้เข้าข่ายในเรื่องของการทำคอนเทนต์โดยตรงสักเท่าไหร่
อ่า
ใช่ค่ะไม่ถึงขั้นนั้นดีกว่า
งั้นเบื้องต้นอาจจะเลือกตัว keyword ไว้ประมาณนี้ก่อนดีไหมฮะ
หรือ Trade Marketing อะไรอย่างงี้ก็ใส่เอาไว้ก่อนก็ได้นะครับ
ได้ ตลาดดิจิทัลตลาดออนไลน์ได้เลยครับ
มันจะมีมุมของที่เป็นแบบไอทีด้วยค่ะ ก็คือหมายถึงว่าอันนี้ของเราจะมีการวาง
ครับ
system วางระบบใช่ไหมคะ
ครับ
คนคนเนี้ยก็ต้องไปแบบเหมือนมอนิเตอร์ตัว system ตรงนี้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็คือเป็นการเป็นผู้ใช้แล้วก็มอนิเตอร์
เป็นอ่าใช่ค่ะ จริงๆเราจะทำวางระบบให้กับลูกค้าเป็น customer เนาะแต่ว่าเราจะเป็นคนที่เหมือนแบบเขาเรียกว่ามอนิเตอร์ต่างๆเวลามีจะแบบ
ครับ
improve ตัว system ต่างๆให้กับทางลูกค้าให้มันแบบพึงพอใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเบื้องต้นเรามาดูจากคุณสมบัติที่เราใส่ไว้ก่อนนะครับคอปเตอร์ครับ
ครับส่วนของระบบดึงชื่อตำแหน่งขึ้นมาแล้วนะครับ
ใช่
อันนี้อาจจะเป็น Product Marketing Manager นะครับแต่ในส่วนของ
ครับ
Keyword เดี๋ยวลองดูเพิ่มเติมนิดนึงว่ามีเรื่องของ Digital Marketing Macro นะครับ
ครับ
E-commerce
ครับ ก็คือเป็นงานทางด้านการตลาดงานขาย
คุณสมบัติ
แล้วก็มีประสบการณ์ทางด้าน online marketing digital marketing นะครับลองดูด้านล่างสักหนึ่งท่านครับ
นี่เป็น Senior Sales and Marketing Manager นะครับดู
ค รับ ครับ
ภาพรวม Digital Marketing Analyst นะครับ
อันนี้ด้วยด้วยทักษะที่เขามีก่อนนะในการรวบรวมกลุ่มคนมาก่อนเดี๋ยวเราจะมีการกรองเพิ่มเติมได้นะครับ
ค่ะคนแรก junior ไปค่ะอันแรกไม่ได้ค่ะส่วนคนที่สองเนี่ยเดี๋ยวนะคะ
ครับผม ครับ
experience เยอะเนาะแต่ว่า skill ก้ำกึ่งค่ะแต่ว่าถ้ามองจากตรง ซี วี ก็ยังไม่ค่อย match เท่าไหร่นะคะ
งั้นเดี๋ยวเราลองมาหาวิธีการเพิ่มเติมนะครับเช่นสักครู่ที่บอกว่าเป็น junior เกินไปตำแหน่งนี้ต้องการประสบการณ์อย่างน้อยกี่ปีครับ
แปดปีค่ะ
ขั้นต่ำแปดปี
ห้าถึงแปดเนี่ยค่ะ ranking มาอยู่ประมาณนี้ค่ะ
ห้าได้งั้นขั้นต่ำห้า ห้าขึ้นไปเพราะฉะนั้นคนที่ประสบการณ์น้อยกว่าห้าปีก็จะถูกตัดออกไปแล้วนะครับเพื่อให้เจอ
เราจะขอโฟกัสในส่วนที่เป็น เอฟ เอ็ม ซี จี ด้วยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
มันจะได้แบบว่าเหมือนแบบตรงกับ business เรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้เลยครับ อันนี้เดี๋ยวเราลองไปทีละตัวนะครับ เราจะได้รู้ว่าตัวกรองแต่ตัวมันถูกลดไปเท่าไหร่นะครับ
ได้ค่ะ
สักครู่เรื่องประสบการณ์ตัดไปแล้ว
รู้สึก กว่านะตอนนี้เหลือ สองพันเจ็ดร้อย ฮะเพราะฉะนั้นกลุ่มคนที่มีประสบการณ์น้อยกว่าห้าปีหายไปแล้วก็จะเหลือกลุ่มคนที่ห้าปีขึ้นไปแน่นอนนะ
ค่ะ
ทีนี้
ตัว keyword ยังอยู่นั้นเดี๋ยวเรากรองด้วยกลุ่มประเภทธุรกิจอีกหน่อยนะเป็น เอฟ เอ็ม ซี จี นะครับเป็นกลุ่มธุรกิจอาหารถูกไหมฮะ
อุปโภคบริโภคค่ะแล้วก็จะเป็นเครื่องดื่มอาหารภัตตาคารใช่ค่ะ
ที่เป็น average
โอเคอันนี้วันนี้เราใช้ตัวกรองทางด้านประเภทธุรกิจนี่ค่อนข้างชัดมากนะครับก็จะเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในสายอาชีพของธุรกิจประเภทนี้เท่านั้นจำนวนก็จะลดลงไปหน่อยนะครับเหลือ หนึ่งพันห้าสิบสี่
และหนึ่งพัน
เริ่มเข้าใกล้ความเป็นจริงนะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดครั้งหนึ่งเขาเคยอยู่ใน business ที่เป็นด้าน เอฟ เอ็ม ซี จี มา consumer มาครับ ก็จะถูกดึงมาแล้วนะครับ
อย่างคนนี้นี่ประสบการณ์รวมแล้วก็เยอะเลย ยี่สิบห้า ปีนะท่านแรกอันนี้ท่านที่สอง
นะครับ
เยอะ
อย่างท่าน
ก็จะ
ไปค่ะ
ท่านนี้อาจจะยังไม่ต้องตกใจนะครับ ว่าเขาอยู่ธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์แต่ว่าถ้าก่อนหน้านี้ครับเขาเป็นผู้จัดการแบรนด์ด้าน
ประสบการณ์
consumer มา
ใช่ครับอันนี้ประสบการณ์เยอะมากหลายภาษาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็
เดี๋ยวนะคะยี่สิบห้าปีเลยเหรอคะ
อันนี้คนแรก
ทั้งหมดคือเขายี่สิบห้าปีน่าจะอันนี้น่าจะ senior ไป
ใช่ครับ
เดี๋ยวไป
เดี๋ยวลงมาดูด้านล่างท่านต่อต่อไปครับเพื่อดูคุณสมบัตินิดนึงแบรนด์เครื่องดื่มอาหารภัตตาคารสามปีนะครับก็ยังอยู่ในสายของ
ค่ะ ได้ค่ะ
Marketing Manager นะครับ VLOOKUP Pivot ได้นะครับ
อันนี้ก็น่าจะสายที่เป็น consumer แล้วนะครับ
มี e-commerce นะครับแล้วก็อยู่ในกลุ่มธุรกิจทางด้านสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ
แต่ทำไมแรงเงินเดือนเขาดูไม่ค่อยสูงเลยล่ะคะคนนี้
อาจจะขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าแต่ละองค์กรด้วยครับหรือว่ากลุ่มประเภทธุรกิจที่เขาทำอยู่ปัจจุบันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าเขาอัปเดตเพิ่มเติมขึ้นมาหรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆอันนี้เรามีตัวกรองไหมครับว่าเราต้องการหมายถึงว่าในช่วงฐานรายได้ประมาณเท่าไหร่ที่องค์กรจะจ่ายได้เราก็สามารถกรองได้เหมือนกัน
ค่ะ มีค่ะประมาณเก้าสิบขึ้นค่ะถึงร้อยสามสิบ
เก้าสิบขึ้นไปเราช่วยกันหาตัวกรองแบบว่าให้เจอคนที่ใช่มากที่สุดนะเพื่อเดี๋ยวลองไป search ต่อได้นะอาจจะมันก็จะลดน้อยลงมาแล้วครับเพราะว่าอยู่ในช่วงฐานเงินเดือนที่เรากำหนดแล้ว
ครับ อันนี้คือเราล็อกเป็นขั้นต่ำเอาไว้นะครับ ว่าขั้นต่ำเงินเดือนปัจจุบันของเขา
ครับ
ต้อง เก้าหมื่น ขึ้นไปมา
keyword ทั้งหลายก็ยังอยู่นะครับพวก online marketing พวกอีคอมเมิร์ซนะครับทำหน้าที่ทางด้าน marketing แล้วก็ทักษะที่เราใส่ไว้หรือว่าเป็นเรื่องของตำแหน่ง นะครับเช่นผู้จัดการด้านการตลาดออนไลน์กลุ่มธุรกิจนะครับประเภทอาหารเครื่องดื่มก็ยังอยู่ในนี้เหมือนกันถ้าคนที่อยู่หน้าจอประมาณนี้ถือว่าอยู่ในข่ายไหม
อยู่ค่ะแต่ว่าดู experience เยอะมากเลยเพราะว่าเท่าที่ดูแต่ละคนยี่สิบยี่สิบหกอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ
ซึ่งคือต้องบอกว่า average age หรือว่า
หรือจริงๆ อืม
line manager ค่ะเขาไม่ได้เยอะมากประมาณสี่สิบต้น
งั้นเรากรองช่วงอายุได้ไหมครับเรากรองช่วงอายุเพิ่มเติมไม่เกินเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ๆก็ก็ได้ค่ะจริงๆเราให้ไม่เกินสี่สิบเอ็ดด้วยซ้ำแต่เราคิดว่าบางคนน่าจะเยอะกว่านี้
สี่สิบเอ็ด
<laughs> ใช่ค่ะ
แต่พอเรากรองเยอะหน่อยจำนวนคนก็จะค่อยๆหายไปนะครับเพียงแต่ว่ามันจะเป็นกลุ่มคนที่ใช่มากขึ้นนะครับหกสิบสองเรซูเม่นะครับ
นี่ต้องบอกว่าเป็น Search Engine เดียวที่สามารถกรองได้แบบหลากหลายมากครับ อันนี้มีเรื่องของอายุเรื่อง
ใช่ ตามต้องการเลยนะฮะ
คณะอะไรต่างๆ
ก็อยู่ในเคยมีประสบการณ์ทางด้านเขาเรียกว่ากลุ่มธุรกิจเครื่องดื่มอาหารภัตตาคารนะครับแล้วก็มีคุณสมบัติของทางด้านทักษะ VLOOKUP Pivot นะครับแล้วก็เป็นสายอาชีพด้าน Marketing
ครับ เดี๋ยวให้
ค่ะ
ค่อยๆเลื่อนลงมาครับ ทางทีมงาน
ครับผมอันนี้เพิ่งอัปเดตเมื่อวาน
Marketing Manager อันนี้น่าจะสาย Beverage แน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นบริษัท Y ค่ะอันนี้เรารู้จัก
อาจจะดูที่คุณสมบัตินะครับ Digital Marketing นะครับ Marketing Manager
อืมค่ะ
ครับผมอายุประสบการณ์เก้าปีห้าเดือนนะครับ
ขอโทษนะคะตำแหน่งตรงเนี้ยเราเห็นแต่เป็นภาษาไทยใช่ไหมคะเออหมายถึงว่าโปรไฟล์ไม่มีภาษาอังกฤษใช่ไหมหรือว่าที่เขากรอกเข้าไป
อ๋อ อันนี้เราในส่วนของระบบเราดูเป็นภาษาไทยเฉยๆครับ แต่ว่าจริงๆ
อืม
ถ้าเกิดเราดูจาก keyword เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ข้างในจะเป็นภาษาอังกฤษหมดอยู่แล้วครับ
ใช่ครับเขาจะเป็นที่เวอร์ชันภาษาอังกฤษด้วย
อ๋อค่ะ
ใช่
งั้นแสดงว่าตำแหน่งเขาจริงๆเขาก็จะเป็น Marketing Manager ใช่ไหมคะถ้าเป็นตำแหน่งนี้
ใช่ ใช่ครับ
ใช่
ถูกไหมคะ Marketing Manager
อยู่ที่ว่าเขาเขาอาจจะกรอกมาด้วยชื่อตำแหน่งแบบไหนเป็นชื่อในองค์กรเขาด้วยหรือเปล่าหรือว่าเป็นชื่อที่เป็นเรียกทั่วๆไปด้วยนะครับถ้าอย่างนั้นคุณสมบัติประมาณนี้ตามหน้าจอถือว่าเริ่มใช้บ้างหรือยัง
อืม คนนี้ใกล้เคียงค่ะคนนี้แต่ต้องลองคุย detail ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนนี้รู้สึกว่าเพิ่งอัปเดตเรซูเม่ไม่นานนี้เองด้วยงั้นถ้าข้อมูลประมาณนี้ในเทคนิควิธีการใช้ถือว่า happy ไหมครับ
โอเคอยู่ค่ะแต่ว่าก็คงต้องไปกรองให้มันละเอียดกว่านี้เพราะว่าเราอยากได้คนที่ใช่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับไงก็ขอบคุณที่มาร่วมแชร์วันนี้นะครับ
ผมต้องขอบคุณนะครับ ผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ